ไม่มีใครรู้ว่า ฉันเคยรู้สึกสะใจ เวลารู้ว่าแฟนเก่ามีปัญหาชีวิต รอยสะใจตอนที่หนึ่ง ฉันยิ้มรับคำชมจากหัวหน้า โปรเจกต์ใหญ่ที่ฉันดูแลเพิ่งได้รับคำชมจากลูกค้าอย่างล้นหลาม เพื่อนร่วมงานต่างชื่นชมว่าชุดเดรสแบรนด์เนมตัวใหม่ที่ฉันใส่มาวันนี้ สวยไร้ที่ติ ชีวิตของฉัน มิ้ม ในสายตาของทุกคนมันช่างสมบูรณ์แบบ หน้าที่การงานที่ก้าวหน้า หน้าตาที่ใครๆก็ต้องเหลียวมอง และวงสังคมที่เต็มไปด้วยคนระดับเดียวกัน ฉันยิ้ม มันเป็นรอยยิ้มที่ฉันฝึกฝนมาอย่างดี รอยยิ้มที่ฉาบเคลือบความว่างเปล่าข้างในไว้จนมิด แต่เมื่อประตูคอนโดหรูใจกลางเมืองของฉันปิดลง ฉากหน้าที่สวยงามก็พังทลายลงมาพร้อมกัน ใบหน้าที่ยิ้มแย้มเมื่อครู่เรียบตึง ความเหนื่อยล้าที่ซ่อนไว้เข้าเกาะกลุ่ม และโดยอัตโนมัติ ปลายนิ้วของฉันก็ขยับไปเอง ปลดล็อกหน้าจอโทรศัพท์ แล้วกดเข้าไปในแอปพลิเคชันเดิมๆ หน้าโปรไฟล์ของคนเดิมๆ นนท์ การส่องชีวิตของนนท์แฟนเก่าที่ทิ้งฉันไปอย่างไม่ใยดีเมื่อปีก่อน กลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของฉันไปแล้ว เขาที่เคยบอกว่ารักฉันนักหนา เขาที่เคยบอกว่าเราจะสร้างอนาคตไปด้วยกัน กลับทิ้งฉันไปอย่างไร้เยื่อใยด้วยเหตุผลง่ายๆว่าเราเข้ากันไม่ได้ แรกๆมันคือความเจ็บปวด เจ็บจนแทบหายใจไม่ออก แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความเจ็บปวดเริ่มตกตะกอนและมีความรู้สึกใหม่เข้ามาแทนที่ มันเริ่มจากวันที่เขาโพสต์ระบายเรื่องงานที่ดูเหมือนจะไม่ราบรื่น วันนั้นฉันพบว่ามุมปากของฉันกระตุกยิ้มขึ้นมาเล็กน้อย มันเป็นรอยสะใจเล็กๆที่ผุดขึ้นในใจ เหมือนหยดหมึกสีดำที่หยดลงบนผืนน้ำใส หลังจากนั้นทุกครั้งที่เขาโพสต์ว่ารถติด บ่นว่าอาหารไม่อร่อย หรือตัดพ้อเรื่องโชคชะตา หยดหมึกสีดำในใจฉันก็ค่อยๆ ขยายวงกว้างขึ้น ความทุกข์ของเขา มันเหมือนยาชาที่ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดของฉันได้ ฉันแอบเปรียบเทียบชีวิตที่รุ่งโรจน์ของฉันกับชีวิตที่ดูเหมือนจะติดขัดของเขา และความรู้สึกเหนือกว่ามันช่างหอมหวาน ฉันหลอกทุกคนและหลอกตัวเองว่าฉันก้าวข้ามมันไปได้แล้ว ฉันมีความสุขดีกับชีวิตที่ไม่มีเขา แต่ลึกๆแล้ว ความสุขของฉันมันผูกติดอยู่กับความทุกข์ของเขาอย่างแยกไม่ออก ฉันเฝ้ารอ รอที่จะได้เห็นเขาโพสต์ข้อความเศร้าๆ รอที่จะได้ตอกย้ำกับตัวเองว่า คนที่ทิ้งฉันไปไม่มีวันได้ดี ความรู้สึกนี้มันค่อยๆ อย่างรากลึก เติบโตในมุมมืดของหัวใจ จนฉันเสพติดมัน เสพติดความสะใจที่ได้เห็นชีวิตเขาไม่สมบูรณ์แบบ จนกระทั่งวันที่ฉันเห็นรูปเขากับผู้หญิงคนใหม่ มันไม่ใช่แค่รูปคู่ธรรมดา แต่เป็นแววตาของเขา แววตาของคนที่มีความสุขอย่างแท้จริง แววตาที่ฉันโหยหาและไม่เคยได้รับมันมาตลอดช่วงเวลาที่เราคบกัน และรอยยิ้มของผู้หญิงคนนั้น รอยยิ้มที่สดใส เหมือนโลกทั้งใบของเธอเป็นสีชมพู รอยยิ้มที่เหมือนจะเยาะเย้ยความทุกข์ทั้งหมดของฉัน ยาชาของฉันหมดฤทธิ์แล้ว ความเจ็บปวดระลอกใหม่ซัดเข้ามาอย่างรุนแรง และความรู้สึกสีดำในใจฉันมันไม่ได้จางหายไปไหน แต่มันเข้มข้นขึ้น ดำมืดยิ่งกว่าเดิม รอยยิ้มของเธอคนนั้นทำให้ฉันอยากเห็นมันหายไปตลอดกาล ตอนที่สองนนท์ชื่อที่เคยเป็นโลกทั้งใบของฉัน ตอนนี้กลับกลายเป็นแค่ชื่อของผู้ชาย ที่อยู่ในรูปคู่กับผู้หญิงคนอื่น พลอย ฉันเกลียดชื่อนี้ เกลียดรอยยิ้มของเธอที่ดูเสแสร้งนั่น ทุกครั้งที่เห็นรูปของพวกเขาในโซเชียล มันเหมือนมีอะไรบางอย่างกรีดลึกลงไปในใจ ความเจ็บปวดมันค่อยๆ แปรเปลี่ยน กลายเป็นความอิจฉา และสุดท้ายก็กลายเป็นความเกลียดชัง ฉันทนดูความสุขจอมปลอมของพวกเขาไม่ไหวอีกต่อไป ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ปลายนิ้วของฉันสั่นเทา ขณะที่สร้างบัญชีใหม่ขึ้นมา บัญชีที่ไม่มีตัวตน ไม่มีหน้าตา มีแค่ความว่างเปล่า ที่พร้อมจะสาดโคลนใส่ทุกคน โดยเฉพาะเธอ พลอย ฉันเริ่มติดตามทุกฝีก้าวของเธอ ทุกร้านกาแฟที่เธอไป ทุกชุดสวยที่เธอใส่ และทุกรอยยิ้มที่เธอมีร่วมกับนนท์โลกของเธอดูสมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบจนน่าหมั่นไส้ ฉันเริ่มพิมพ์ข้อความแรก ข้อความสั้นๆที่แฝงไปด้วยยาพิษ ดูไม่เข้ากันเลยนะคะ แล้วกดส่ง หัวใจฉันเต้นระรัว มันไม่ใช่ความกลัว แต่มันคือความตื่นเต้น โพสต์ต่อมาของเธอ เป็นรูปอาหารมื้อหรูฉันไม่รอช้า ใช้เงินผู้ชายเก่งจัง คำพูดพวกนั้นพรั่งพรูออกมาจากปลายนิ้วของฉันอย่างง่ายดาย เหมือนมันถูกเก็บกดเอาไว้ในส่วนที่มืดที่สุดของจิตใจมานาน ทุกครั้งที่เห็นเธอหัวเสียกับความคิดเห็นของฉัน แม้เธอจะไม่ตอบโต้ แต่ฉันรู้ว่าเธอเห็น และนั่นมันเติมเต็มช่องว่างในใจฉันได้อย่างน่าประหลาดใจ ความทุกข์ของเธอ กลายเป็นความสุขของฉัน ความสุขสีดำที่ฉันไม่เคยรู้จักมาก่อน ฉันเฝ้าติดตาม ขุดคุ้ย เหมือนนักสืบในเงามืด โลกออนไลน์ทำให้ทุกอย่างง่ายดาย ข้อมูลส่วนตัว เพื่อน สถานที่ที่ไปบ่อยๆ ทุกอย่างถูกปะติดปะต่อกันในหัวของฉัน จนกลายเป็นภาพชีวิตของเธอที่ฉันรู้จักดี อาจจะดีกว่าที่นนท์รู้จักด้วยซ้ำ แล้ววันหนึ่ง ฉันก็เจอที่อยู่ของพลอย ง่ายกว่าที่คิด จริงใจ เศร้า สะเทือน มีอารมณ์ผิดหวังในตนเอง ค่อยๆซึมลึก ตอนที่3การจ้องมองดูชีวิตใหม่ของนนท์ผ่านหน้าจอ มันไม่พออีกต่อไปแล้ว ความสุขของเขา รอยยิ้มของผู้หญิงที่ชื่อพลอย มันเหมือนยาพิษที่กรีดลึกลงในใจฉันทุกวัน ทุกคืน ฉันต้องการมากกว่าแค่คอมเมนต์สาปแช่ง ฉันต้องการให้พวกเขารู้สึกถึงความวุ่นวายแบบที่ฉันกำลังเป็นอยู่ แล้วความคิดนั้นก็แวบเข้ามา ง่ายดายแต่เจ็บแสบ ของเก็บเงินปลายทาง ใช่ มันคือศิลปะแห่งการก่อกวนในยุคดิจิตอล ฉันเริ่มท่องเว็บ มองหาสินค้าที่ไร้สาระที่สุด ใหญ่ที่สุด และน่ารำคาญที่สุด ชิ้นแรก ฉันเลือกโซฟาเป่าลมลายวัวกระทิง ราคาหลายพัน ฉันกรอกชื่อที่อยู่ของพลอยลงไป แล้วกดสั่งซื้อ หัวใจฉันเต้นแรง ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่เป็นความตื่นเต้น ฉันแอบขับรถผ่านหน้าบ้านพลอยในวันรุ่งขึ้น ภาพที่เห็นคือพนักงานส่งของกำลังยืนเถียงกับพลอยอยู่หน้าบ้าน ข้างๆมีกล่องพัสดุขนาดมหึมาวางอยู่ พลอยทำหน้าเหวอ ปฏิเสธพลวัน ฉันเหยียบคันเร่งหนีออกมา พร้อมกับเสียงหัวเราะที่หลุดออกมาอย่างบ้าคลั่ง มันได้ผล ความรู้สึกเหมือนได้ชำระแค้น มันช่างหอมหวาน ฉันมีอำนาจ ฉันควบคุมสถานการณ์ได้ ฉันกลายเป็นผู้กำกับความวุ่นวายในชีวิตของพวกเขา จากโซฟาเป่าลม ก็กลายเป็นอาหารแมว10กระสอบ ทั้งที่บ้านนั้นไม่ได้เลี้ยงแมว ตามมาด้วยชุดคอสเพลย์ไดโนเสาร์ไซส์ผู้ใหญ่ ทุเรียนทอดอีก 20 กิโล ฉันสั่งทุกอย่างที่นึกออก ความทุกข์ของพลอย คือความสุขของฉัน ฉันเฝ้าดูเธอระบายความหงุดหงิดลงในโซเชียล มันคือรางวัลของฉัน คือหลักฐานที่บทเรียนที่ฉันมอบให้ มันได้ผล นนท์คงกำลังหัวเสียที่ต้องมารับมือกับเรื่องไร้สาระพวกนี้ สมควรแล้ว นี่คือสิ่งที่เขาต้องจ่ายสำหรับการทิ้งฉันไป ทุกวันฉันจะขับรถผ่านไปดูผลงานของตัวเอง มันกลายเป็นกิจวัตร เป็นยาเสพติดชั้นดีที่ทำให้ฉันลืมความเจ็บปวดของตัวเองไปชั่วขณะ ความสนุกสิ้นสุดลง เมื่อฉันเห็นรถตำรวจจอดอยู่หน้าบ้านของพลอยในเย็นวันหนึ่ง ตอนที่สี่ ฉันตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมานอกอก ภาพสุดท้ายก่อนนอนยังคงติดตา ภาพของฉันที่กำลังสร้างบัญชีปลอม กำลังพิมพ์ข้อความใส่ร้ายพลอย กำลังส่งรูปตัดต่อให้นนท์ มันเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ฉันทำเรื่องบ้าๆแบบนั้นลงไปได้ยังไง ความจริงกระแทกหน้าฉันอย่างจัง นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องล้อเล่นอีกต่อไปแล้ว มันคืออาชญากรรม ฉันกำลังทำลายชีวิตคนอื่น ความตระหนกแล่นไปทั่วร่าง ฉันลุกพรวดจากเตียง รีบเปิดคอมพิวเตอร์ จัดการลบบัญชีปลอมทุกบัญชี ลบรูปภาพ ลบทุกร่องรอยที่ฉันสร้างขึ้น พอแล้ว ฉันต้องหยุด ต้องกลับไปเป็นมิ้นท์คนเดิม คนที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่เคยคิดร้ายกับใคร ฉันพยายามกลับไปใช้ชีวิตปกติ ไปทำงาน ไปเจอเพื่อน แต่ลึกๆในใจ ความกลัวมันเกาะกินไม่เคยจางหาย ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงแจ้งเตือนข้อความ ฉันสะดุ้ง กลัวว่าจะเป็นตำรวจ กลัวว่านนท์จะรู้ความจริง กลัวว่าทุกคนจะรู้ว่าฉันทำอะไรลงไป แต่ถึงจะกลัวแค่ไหน ฉันก็อดไม่ได้ที่จะแอบเข้าไปส่องโซเชียลมีเดียของนนท์กับพลอย มันเหมือนยาเสพติด ที่ฉันรู้ว่ามันอันตราย แต่ก็หยุดไม่ได้ แล้วฉันก็เริ่มเห็น รอยร้าวที่ฉันเป็นคนสร้าง รูปคู่ของพวกเขาน้อยลง แคปชั่นหวานๆหายไป แทนที่ด้วยความเงียบ แล้วพลอยก็เริ่มโพสต์ เป็นข้อความตัดพ้อ เศร้าๆ เหมือนคนอกหัก บางทีการอยู่คนเดียวอาจจะดีกว่า ทำไมความไว้ใจถึงได้เปราะบางขนาดนี้ ทุกครั้งที่เห็น ความรู้สึกผิดมันจุกอยู่ที่อก ฉันทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่ไม่เคยทำอะไรฉันเลย แต่ในขณะเดียวกัน ลึกๆ ลึกที่สุดในใจ มันกลับมีความสุขเล็กๆ ผุดขึ้นมา ความสุขที่เห็นว่าแผนของฉันกำลังจะได้ผล นนท์กำลังจะกลับมาเป็นของฉัน ฉันเฝ้าติดตามเรื่องราวของพวกเขาทุกวัน เหมือนกำลังดูละครเรื่องหนึ่งที่ฉันเป็นผู้กำกับ รอคอยฉากจบที่ฉันต้องการ แต่แล้วโพสต์ล่าสุดของพลอยก็ทำให้ใจฉันหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม มันเป็นภาพซองยาจากโรงพยาบาลจิตเวช ตอนที่ 5 ความรู้สึกผิด มันหนักอึ้งเหมือนหินก้อนใหญ่ ที่ถ่วงหัวใจฉันให้จมดิ่งลงไปในความมืดมิด ฉันชื่อมิ้นต์ และฉันคือคนที่สร้างเรื่องทั้งหมดนี้ขึ้นมา ฉันไม่เคยต้องการให้มันเป็นแบบนี้เลย จริงๆนะ ในตอนแรกฉันแค่รู้สึกสะใจ สะใจที่ได้เห็นพลอย ผู้หญิงที่ดูสมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่าง ต้องมาเจอกับความเจ็บปวดบ้าง มันเป็นเพียงอารมณ์ชั่ววูบที่ฉันคิดว่าฉันควบคุมได้ แต่ตอนนี้ฉันตระหนักแล้ว ความสะใจแค่ไม่กี่นาทีของฉัน มันกำลังจะทำลายชีวิตของคนคนหนึ่งไปทั้งชีวิต ภาพของพลอยที่โดนสังคมตราหน้า เสียงซุบซิบนินทา สายตาดูถูกเหยียดหยาม มันตามหลอกหลอนฉันไม่หยุด ฉันไม่ได้ต้องการทำลายเธอ ฉันแค่อยากสั่งสอน ฉันทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ฉันต้องแก้ไขความผิดพลาดที่ฉันก่อขึ้น นิ้วของฉันสั่นเทาขณะที่พิมพ์ข้อความ ฉันใช้บัญชีปลอม หน้ากากอีกอันที่ฉันสร้างขึ้น เพื่อปิดบังตัวตนที่น่ารังเกียจของตัวเอง ส่งข้อความไปหานนท์แฟนของพลอย ฉันสารภาพทุกอย่าง ทุกคำโกหก ทุกเรื่องที่ฉันแต่งขึ้น ฉันบอกเขาว่า ฉันคือต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด ฉันหวังว่าเขาจะเข้าใจและรีบไปช่วยดูแลพลอย ไปบอกเธอว่ายังมีคนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้าง ฉันกดส่งข้อความ หัวใจของฉันเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมาข้างนอก ทุกวินาทีที่รอคอยมันช่างยาวนาน แล้วการแจ้งเตือนก็ดังขึ้น นนท์อ่านข้อความแล้ว แต่สิ่งที่เขาตอบกลับมามีเพียงประโยคเดียว คือ คุณเป็นใคร พลอยฆ่าตัวตายเมื่อคืนนี้
ตอนที่ 6 โลกของฉันมันพังทลายลงแล้ว ฉันไม่ได้เป็นคนลงมือ ไม่ได้เป็นคนผลักไสพลอยให้ก้าวไปสู่จุดนั้น แต่ทุกอย่างที่ฉันทำ ทุกคำพูด ทุกความคิด มันคือเชื้อไฟ คือลมที่โหมกระหน่ำ เผาไหม้ชีวิตของเธอ จนไม่เหลือแม้แต่ซาก เสียงหัวเราะเยาะในวันนั้น แววตาสะใจที่เห็นเขาทะเลาะกัน ความรู้สึกเหนือกว่าที่ได้ครอบครองความสนใจของนนท์ตอนนี้มันย้อนกลับมาทิ่มแทงฉัน ทุกวินาที เหมือนมีหนามแหลมทิ่มอยู่ในอก หายใจเข้าก็เจ็บ หายใจออกก็ปวด นนท์เขากลับมาแล้ว กลับมาเป็นโสด เหมือนที่ฉันเคยภาวนา เหมือนที่ฉันเคยวาดฝัน แต่นี่มันไม่ใช่ความโสดที่สวยงาม มันคือความว่างเปล่าที่แปดเปื้อนไปด้วยคราบเลือด และน้ำตาของคนอื่น ฉันเดินไปตามท้องถนน ผู้คนมากมายเดินสวนกัน พวกเขายิ้ม หัวเราะ พูดคุย โลกของพวกเขายังคงหมุนไปข้างหน้า มีแต่โลกของฉันที่หยุดนิ่ง จมดิ่งอยู่ในความมืด ฉันเห็นเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกร้านค้า ผู้หญิงในนั้นดูซูบซีด ดวงตาขุ่นมัว ไร้ซึ่งชีวิตชีวา นี่น่ะหรือคือผู้ชนะ นี่น่ะหรือคือคนที่ได้ทุกอย่างที่ต้องการ มันช่างน่าสมเพช ที่ผ่านมา ฉันคิดเสมอว่าฉันฉลาด ฉันเหนือกว่า ฉันควบคุมทุกอย่างได้ แค่ใช้สมอง ใช้คำพูดนิดหน่อย ก็สามารถบงการชีวิตคนอื่นได้ แต่ฉันคิดผิด ความคิด มันคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด มันคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ทั้งดีและชั่ว แล้วความคิดของฉัน มันได้สร้างกรรมที่หนักหนาเกินไป หนักจนแผ่นหลังของฉันแทบจะรับไม่ไหว ฉันกลับมาถึงห้อง ห้องที่เคยเป็นสวรรค์ของฉัน ตอนนี้มันไม่ต่างอะไรจากกรงขัง ทุกมุมห้องมีแต่ภาพของพลอย เสียงของเธอ แววตาของเธอในวันสุดท้ายที่เราเจอกัน แววตาที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า สิ้นหวัง ซึ่งตอนนั้น ฉันกลับรู้สึกสะใจ ฉันทรุดตัวลงนั่งกับพื้น ความเย็นเฉียบแล่นผ่านร่างกาย แต่หัวใจของฉันมันร้อนรุ่ม ร้อนเหมือนถูกไฟแผดเผา นนท์โทรมา ฉันมองชื่อเขาบนหน้าจอ นนท์ผู้ชายที่ฉันเคยคิดว่าคือทั้งหมดของชีวิต แต่วันนี้ชื่อของเขากลับทำให้ฉันรู้สึกคลื่นไส้ ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ฆ่า ฉันแค่คิด แต่แค่ความคิด มันก็พรากชีวิตคนคนหนึ่งไปได้ นี่สินะ ที่เขาเรียกว่า ตราบาป มันจะติดตัวฉันไป จนวันตาย ไม่มีทางลบล้าง ไม่มีวันแก้ไข ฉันได้สิ่งที่ต้องการแล้ว และมันกำลังจะทำลายฉัน อย่างช้าๆ
พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่า มโนกรรมเป็นกรรมที่หนักที่สุด แต่เกิดเกิดดับดับเป็นต้นทางนำไปสู่วิบากแห่งกรรมดีและไม่ดี ในปัจจุบันและอนาคต ทุกสรรพสิ่งล้วนตั้งอยู่ภายใต้กฎอนิจจัง ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน ทุกขัง เมื่อมันไม่แน่นอน มันเปลี่ยนไป เราจึงทุกข์ และอนัตตา เพราะสรรพสิ่งที่ว่ามันมีชั่วคราว ถ้าวันนี้คุณต้องอยู่กับความคิดที่คุณเคยคิด จะทนได้นานแค่ไหน